มหาเถรสมาคมที่ได้รับเกียรติจากท่านหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องราชการมา เน้นย้ำเรื่องผู้บันทึกภาพนะครับ จะไม่อยู่เกินกว่าผู้บันทึก พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งหมดตรง
สัมพุทธัสสะ สัมมา สัมพุทธัส ยามิ ตัยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ เกตุงคะเนโร สั ตเต ตัสเสววิตเยพุทธาเอสิตัง โยนิโส ปฏิปัส
พุทธังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณัง คัจฉา มิ คัจฉา มิ
สัพพะ ยานัง โต วิตา